โชคมาทำอะไร โชคมาทำอะไร
อุ๊ย
ฮะ มาทำอะไรในห้องน้ำมาทำอะไร
หืม
หนูมาทำอะไร
โอ้
หนูมาทำอะไรคะ หนูมานั่งดูผู้ชายอาบน้ำอย่างนี้ได้ยังไงคะ นี่ผู้ชายโป๊นะเปะโชคทำไมหนูทำนิสัยอย่างนี้ หนูไม่มาทำนิสัยอย่างนี้ได้ยังไงหนูออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลย
โชคมัน แม่ไปหาแฟนให้โชคเลยเนี่ยโชคแค่โตแล้วเนี่ยต้องหาคู่มั่นให้โชค
ไม่ได้ โชคเธอมาแอบดูผู้ชายอาบน้ำแบบนี้ไม่ได้นะเธอมานั่งดู
ให้ครูก้าซื้อแมวมาหนึ่งตัว
ผู้ชายโป๊อาบน้ำอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ใครสั่งใครสอนหนูฮะ
ก็โชค
หนูออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลย โชค
ไม่โชคไม่ฟัง
ทำไมหนูไม่ฟังเลย
ไม่
โชคออกไปข้างนอกเลย จ้องเขาอยู่เนี่ยจ้อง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 อยู่เนี่ย จ้องอยู่เนี่ยตาไม่กระพริบเลย คืออะไรคะ คืออะไรคะฮะคืออะไรพูดมา พูดมาเลยหืมคิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ ฮะคิดอะไรอยู่
คิดถึงแล้ว
ตอบอย่างนี้เลย